กรมทรัพยากรน้ำและองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีร่วมวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืน นายธนพลกิจการนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีให้การต้อนรับนายสุเมธสายทองรองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำพร้อมคณะโดยมีผู้นำท้องถิ่นท้องที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพูดคุยถึงสถานการณ์น้ำในจังหวัดจันทบุรีและวางแผนการแก้ไขปัญหาภัยแล้งร่วมกันอีกทั้งยังได้มีการเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการและพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อตรวจสอบเฝ้าระวังและสั่งการระยะไกลเพื่อนำมาวางแผนแนวทางการบริหารจัดการน้ำให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและในเวลาต่อมานะครับได้ลงพื้นที่ไปติดตามการสนับสนุนท่อและเครื่องสูบน้ำที่คลองเครือหวายสันติพัฒนาหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีในการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำทางการเกษตรและปัญหาภัยแล้งทางนี้ยังได้มีการพูดคุยถึงแนวทางในการพัฒนาแหล่งน้ำต่างๆในอนาคตอีกด้วย